บทสวดไล่ผีของหมอปลา ส่วนพระพุทธเจ้าไม่มีการขับไล่ผี บทสวดของหมอปลาในมือปราบสัมภเวสี ได้สังเกตว่า ไม่มีบทสวดมนต์ที่เป็นพระคาถาของพระพุทธเจ้าเลย มีแต่บทสวดชุมนุมเทวดา บทสวดนี้ในหนังสือสวดมนต์7ตำนาน12ตำนาน เรียกว่าบทชุมนุมเทวดา บทสวดเต็มๆในบทชุมนุมเทวดา แปลว่า ขอนิมนต์ท่านทั้งหลาย จงมีเมตตาแผ่เมตตาจิตว่า ขออานุภาพพระปริตรจงคุ้มครองพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นใหญ่ในหมู่นรชน พร้อมทั้งสิริราชสมบัติ กับทั้งเสนามาตย์ และพระราชวงศ์ทุกเมื่อ แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่าน สวดพระปริตรกันเถิด พิจารณาจากคำแปล จะเห็นว่าบทสวดชุมนุมเทวดานี้ พระสงฆ์บอกแก่กันเอง ก่อนจะสวดพระปริตร หรือเจริญพระพุทธมนต์ ซึ่งเป็นพระคาถาคำฉันบาลีล้วนๆตามลำดับ ในคำแปล จะเห็นว่าพระสงฆ์ที่จะสวดมนต์บอกกันว่า 1. ให้มีเมตตาจิต 2. ให้มีสมาธิ จิตไม่ฟุ้งซ่านในการสวด ในพิธีสวดทั่วไป ซึ่งเป็นงานมงคลของชาวบ้าน พระสงฆ์คำสวด ซึ่งแปลว่า ขอนิมนต์ท่านทั้งหลาย จงมีเมตตา แผ่เมตตาจิตว่า ขออานุภาพพระปริตร จงคุ้มครองทุกเมื่อ แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่านกันเถิด ต่อจากนั้น พระสงฆ์ผู้กล่าวบอกกัน ก็จะสวดต่อไปว่า ขอเชิญเทวดาทั้งหลาย ในจักรวาลทั้งหลายโดยรอบ จงมาประชุมกันณที่นี้ แล้วเชิญฟังพระสัทธรรม อันชี้ทางสู่สวรรค์และนิพพาน ของพระจอมมุนีเจ้ากันเถิด แล้วสวดต่อไปว่า ขอเชิญเทวดาทั้งหลาย ผู้สิงสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพด้วย ในชั้นรูปภพด้วย ผู้สิงสถิตอยู่บนยอดเขา และที่หุบผาด้วย ทั้งที่สิงสถิตอยู่ในวิมานบนอากาศด้วย และภูมิเทวดาทั้งหลาย ซึ่งสิงสถิตอยู่ในทวีป ในรัฐ แว่นแคว้น ในหมู่บ้านต้นไม้ ในพงไพร ป่าชัก ในเย่าเรือน และเรือกสวนไร่นา รวมทั้งยักษ์ คนธรรม และนาคทั้งหลาย ผู้เป็นสาธุชน ซึ่งสิงสถิตอยู่ในน้ำ บนบก ที่ลุ่มที่ดอน ที่ใกล้เคียง ขอจงมาชุมนุมกัน ฟังคำสอนของพระจอมมุนีเจ้าผู้ประเสริฐ ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้กล่าวสวดณบัดนี้ แล้วจบลงด้วยคำสวด ซึ่งแปลว่า ดูก่อนท่าน เทวดาและภูตผีทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาฟังธรรมสามจบ ได้สังเกตว่า หมอปลาใช้บทสวดชุมนุมเทวดานี้เป็นหลัก หลังจากกล่าวนโมสามจบแล้ว บางคำในบทสวด หมอปลาก็สวดผิด หรือสวดไม่ชัดนัก เช่นเดียวกับการสวดนะโมตัสสะ ไม่จบสามจบก็มี แสดงว่าบทสวดจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญ สำคัญที่ความตั้งใจของหมอปลานั่นแหละ ต่อจากสวดชุมนุมเทวดาดังกล่าวแล้ว หมอปลาก็จะสวดเชื้อเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดถึงหลวงพ่อ และพุทธรูปต่าง สวดเป็นภาษาไทยแต่ฟังไม่ชัด มาเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ให้ เท่าที่ฟังไม่มีบทสวดอื่นๆ ใน7ตำนานและ12ตำนานเลย แสดงว่าการสวดของหมอปลาขึ้นอยู่กับพลังจิตของหมอปลาเอง ไม่ขึ้นอยู่กับบทสวดใดๆทั้งสิ้น แต่น่าสังเกตว่า ทุกครั้งหมอปลาจะนำด้วยนะโมสามจบเสมอ คือกล่าวนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าแบบชาวพุทธ น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า ทันทีที่รู้ว่าหมอปลามาทำพิธีคนป่วย คนถูกผีสิง จะมีอาการตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด บางรายมีอาการตั้งแต่หมอปลามาถึงประตูหน้าบ้าน หรือบริเวณบ้าน แม้จะยังไม่เห็นตัวก็ตาม และบางรายมีอาการผีเข้าตัวสั่นเทิม เมื่อหมอปลาออกปากสวดนะโมด้วยซ้ำ แม้ทีมงานจะบอกว่า หมอปลาไม่ได้มาขับไล่ผี แต่การแสดงออกหลายอย่างของหมอปลา เช่นคำพูดและการทุบทำลายศาลพระภูมิ ก็เป็นการขับไล่ผีนั่นเอง ในบทสวดชุมนุมเทวดาที่หมอปลาใช้สวดนี้ ให้ความรู้เรื่องชีวิตที่หมอปลาใช้คำเรียกว่า สัมภเวสี ที่น่าพิจารณาก็คือ เทวดาในอีกโลกหนึ่งนั้น มีหลายประเภทด้วยกัน คือเทวดาในสวรรค์ชั้นกามภพ เทวดาในสวรรค์ชั้นรูปภพ ไม่กล่าวถึงเทวดาชั้นอรูปภพ หมอปลาเห็นว่า เทวดาในสวรรค์เหล่านั้น ไม่น่าจะมีเวลามาหากินในโลกมนุษย์ คือมาสิงสถิตในร่างคน หรือมาเข้าร่างทรง แต่ยังมีภูตอีกพวกหนึ่ง สิงสถิตอยู่บนยอดเขาก็มี อยู่ที่หุบผาก็มี อยู่ในวิมานบนอากาศก็มี ที่ภาคพื้นดินก็ยังมี ภูตอีกหลายเหล่า คือพวกภูมิเทวดา หรือเจ้าที่ทั้งหลาย พวกอาศัยอยู่ตามเกาะ อยู่ตามบ้านเมือง อยู่บนต้นไม้ อยู่ในพงไพร หรืออยู่ตามบ้านเรือน และเรือกสวนไร่นาก็มี อีกพวกหนึ่งคือพวกยักษ์ พวกคนธรรม และพวกนาค ซึ่งอยู่ในน้ำแม่น้ำก็มี อยู่บนบกก็มี อยู่ตามที่ลุ่มดอนก็มี สรุปว่าสัมภเวสีของหมอปลา หรือในบทสวดนี้ มีหลายจำพวกเหลือเกิน แต่เราตีรวมว่าเป็นเทวดา หรือที่หมอปลาเห็นว่าเป็นสัมภเวสีนั่นแหละ ชีวิตเหล่านั้น พระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นสัตว์โลกทั้งสิ้น และล้วนแต่เกิดแล้ว เป็นสัตว์โลกประเภทหนึ่งๆทั้งสิ้น แต่ละสัตว์โลกเหล่านั้น ล้วนเป็นภูต คือมีภพของใครของมันทั้งนั้น เมื่อภูตเหล่านั้น ล้วนแต่เป็นสัตว์โลก มีการเกิด ชาตะ แก่ ชรา และตาย มรณะด้วยกัน พระพุทธเจ้าจึงมีแต่เมตตากรุณา ในการปฏิบัติต่อพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นพระปริตรใดๆ ที่พระพุทธเจ้าประทานให้ภิกษุใช้สวดและเรียน ล้วนแต่เป็นคำสอนและแสดงเมตตาจิตทั้งสิ้น ยิ่งได้ฟัง หรือได้อ่านจากคัมภีร์ต่างๆว่า รุกขเทวดาและพวกภูตทั้งหลายมีครอบครัว มีลูกน้อยต้องเลี้ยงดูด้วย ก็ยิ่งเห็นว่า สัตว์โลกในโลกอื่นก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์โลกอย่างมนุษย์เราแต่อย่างใด จึงไม่ว่าจะเป็นรัตนสูตร เมตตสูตร หรือขันธปริตร ที่เป็นพระคาถาบาลีของพระพุทธเจ้า ซึ่งประทานแก่ภิกษุเพื่อร่ำเรียนและนำไปสวด ล้วนแต่เป็นคำสอน หรือธรรมะที่มีแต่ความเมตตาเป็นที่ตั้งทั้งสิ้น ไม่มีพระคาถาใดๆเลย ที่มีความหมายไปในทางขับไล่ ภูตผีต่างๆให้ได้รับความเดือดร้อน น้ำพระปริตรที่เราเรียกว่าน้ำมนต์ ซึ่งใช้พรมให้แก่ผู้คนในพิธีต่างๆก็ล้วนแต่เป็นน้ำแห่งเมตตา ให้ความฉ่ำเย็น และปลอดภัยแก่ทุกชีวิต สมแล้วที่พระพุทธเจ้า เรียกพระองค์เองว่าตถาคต ซึ่งมีความหมาย สัตว์โลกคนหนึ่ง เพราะพระองค์เห็นสัตว์โลกในทุกจักรวาลอย่างที่กล่าว สวดในบทชุมนุมเทวดานั้น เป็นเพื่อนร่วมโลกเหมือนกันหมด